โอเคผมแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีกับทุกคนนะผมก็กลับมาพบกับเดิมกับ DVG Channel เกมเช่นเคยผมแล้ววันนี้พบกับเกม Roblox เกมเช่นเคยผมกับในแบบมีชื่อว่า Roblox Uno นั่นเองครับผม มันก็เป็นแมปแบบว่าเป็นไพ่อะเนาะใครรู้จัก Uno ก็น่าจะรู้จักอะเนาะที่มันเป็นเกมไพ่อะเนาะ วันนี้ผมก็ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นผมว่าผมไปหาห้องเล่นกันดีกว่าเนาะ โอ้ยังไม่มีห้องเลย งั้นก็ ผมทำห้องเองก็ได้เนาะ Create Match ดีกว่า นี่ผมเล่นกับ NPC นะ มี NPC 1 NPC 2 NPC 3 โอเค นี่ผม Uno มันก็จะเป็นเหมือนไพ่ประมาณนี้เนาะ เนี่ยใครอาจจะคุ้นๆก็ได้ อาจจะคุ้นๆนะเนาะหรือว่าบ้านใครที่มีแล้วนะผมก็มาเล่น ก็อาจจะมาเล่นได้เนาะ ใครที่ไม่มี Uno ก็สามารถเล่นใน Roblox ได้นะผมคิดซะว่าเล่นเหมือนเพื่อนนะ เล่นกับเพื่อนนะเนาะ ผมเล่นมาเลยเนาะ วิธีเล่นก็กดง่ายๆ เหมือนเล่นไพ่ประมาณว่าแบบ Uno ก็น่าจะรู้จักเนาะ ดูจากรูปร่างลักษณะแล้วก็มันน่าจะเป็น Uno นะ มันเป็นแบบ Roblox Uno อีกดีไม่ดีนะครับผม อนาคตมันก็อาจจะขายก็ได้นะ แบบเป็น Roblox อะเนาะ แบบ สำหรับว่าผู้เล่นที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ Roblox ก็อาจจะแบบว่าอาจจะซื้อของ Roblox ก็ได้แบบเป็นตัวโมเดลอะไรนะเนาะ Roblox อะไรเนาะ แบบว่าเอ้ยเก็บเอาไว้อย่างเงี้ยเนาะ แบบให้เพื่อนดูไง แบบว่า ให้เพื่อนรู้อะเนาะว่าเออเรามีของเล่นนะอะไรมาเนาะ แบบว่า ให้เพื่อนรู้อะเนาะ ก็ ไม่เป็นไร ช่วงนี้ก็อาจจะเปิดเทอมแล้วนะเนาะ คุณผู้ชมก็อาจจะเปิดเทอมแล้วเนาะ บางทีคุณผู้ชมก็บางคนนะ เชื่อว่าบางคนนะผมอาจจะกำลังแบบว่าอาจจะมีเรียนออนไลน์บ้างเนาะ เรียนวันแบบวันเว้นวันอะไรมาเนี้ยเนาะ ก็อาจจะมีบ้างนะ ก็ใครที่มี Uno ก็น่าจะรู้จักแหละเนาะ เพราะว่า Uno มันก็เป็นเกมการ์ดอะไรมาเนี้ยเนาะ ก็เหมือนเป็นการ์ดอะไรเนาะ ก็มาดูกันว่าใครจะชนะอะไรมาเนี้ยเนาะ โอ้ เราไม่มีเราจั่วได้ไหม ไม่มีพอดีเลย วางครับผม เราสามารถเลือกวางหรือเก็บก็ได้นะ พอไม่มีเราก็จั่วได้อยู่ นี่นะ นี่นะ เฮ้ย ไม่มี เราจั่วก็ได้นะ จั่ว จั่ว จั่วดู ไม่มี จั่ว นี่แน่ กดได้นะครับผม กดวางได้ แล้วก็เราย้อนกลับ มีอยู่ นี่ไง มีเหมือนกัน เฮ้ย เอาบวก2ไปเลย จะเปลี่ยนสีการ์ดนะเฮ้ย 8 อุโน่ อูโน่เลยก็ไม่ต้องอูโน่หรอก เราไม่มีก็ กระโดดแบนวะ เฮ้ยมีอย่าคิดว่าจะ <gasps> ไอ้นั่นมันเหลือหนึ่ง พอดีเลยมันชนะเงี้เงี้ มันชนะเงี้เงี้บ้านแล้วนั่นไงไอ้ NPC 2มันชนะ ว่าแล้วไง เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่คราวนี้เราต้องชนะให้ได้เนาะ โอเค เกมมีสีแดงใช่ไหมก็มี ไปวาง แล้วสามารถเล่นกับเพื่อนได้นะแต่ว่าผมมันไม่ได้มีเพื่อนเนี่ยเพราะว่าห้องมันไม่มีอะเนาะก็แหม เพื่อนเขายังไม่ได้สร้างห้องนะก็อาจจะ กับเล่นกับ NPC ก็ได้เนาะมันสามารถเล่นกับเพื่อนก็ได้นะเล่นกับ NPC ยังได้อยู่นะ จั่วไพ่ เฮ้ยมีมานี่แน่วาง หกเลยมาเอานี่แน่ วาง เฮ้ยอ้าวการ์ดสีน้ำเงินเหรอ แต่ไม่ต้องกลัว เอ้ยสีแดงก็ไอ้นี่มันเหลือสองอ่ะ เฮ้ย คนใดคนหนึ่งต้องมีคนใดคนหนึ่งแพ้ชนะแน่นอนเลยนะ ใครโดนแบนมั้ง เฮ้ย มาสิครับผมไปหาก่อน ไม่มีเหรอจั่ว นี่แน่ย้อนกลับ นี่แน่เราก็วาง ฮะ ไอ้นั่นชนะอีกแล้ว NPC 2มันชนะอีกแล้ว มันชนะอีกแล้วไม่เอาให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 ม่ เล่นกับ NPC ไม่เคยชนะ เลยแม้แต่นิดเดียว มันก็เหมือนเล่นกับเพื่อนจริงๆนะประมาณว่าเหมือนเล่นกับเพื่อน มา มาก่อนมาก่อน ศูนย์ นะ วาง สีเขียวก็มีไม่ต้องกลัวต้องกลัว ใครให้จั่วการ์ดวะ ใครให้จั่ว เฮ้ย นี่แหละนี่แหละนี่แหละ วางวางโอ้ย บวกสองคูณสองบวกสองไม่ได้ไม่ใช่คูณสองดิบวกสอง บวกสอง ไอ้นั่นจะชนะอีกแง่ๆเลยแล้วว่านะเฮ้ยใบเดียวใบเดียวใบเดียว เหลือใบเดียวแล้วไอ้นั่นมันเหลือใบเดียว นั่นไงไอ้ NPC 2มันชนะอีกแล้ว ชนะอีกแล้วอ่ะ NPC 2อ่ะเอ้ยไม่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 ยอมแพ้เราจะไม่ยอมแพ้ไม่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 เราจะไม่ยอมแพ้ เราจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาดไม่ว่าอะไรก็ตาม เฮ้ยบวกซีด้วยเหรอ วางก่อนเลย นี่ใครเริ่มก่อน วางก่อนเลยบวก4ก่อนเลย <laughs> บวก4ก่อนเลย ไพ่สีเอาไพ่สีเหลืองไปก่อน มา นี่ไหนเล่นได้ไหม ย้อนกลับก่อนเลยมา ประชานี้ชนะแน่ๆชนะแน่ๆ อูโน่ โอ้ยใบเดียวใบเดียวไอ้นี่ใบเดียวมันเหลือใบเดียว ใบเดียวแล้วมันเหลือใบเดียวแล้วมันเหลือใบเดียวเฮ้ยสองใบอุ้ยหลอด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 ไว้หลอดหลอด หลอดวางได้สองใบเลยใช่ไหม เฮ้ยสีน้ำเงินสีน้ำเงินวาง สีเขียวเขียวดิเขียว จะอูโน่ดีไหมนะ ไม่หรอก เฮ้ยสีเขียวเขียว เขียวมี อยู่แล้วมีอยู่แล้วเฮ้ยอะไรแดงมีแดงเหรอ เอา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 ใครจั่วไพ่ใครจั่วไพ่ ใครให้จั่วไพ่ นี่แบนก่อนเลยนี่ เฮ้ยมีบวกสอง มีอย่าย้อนกลับ ไม่มี โอเค ก็อาจจะประมาณนี้แหละเนาะก็โอเคครับผมก็อาจจะมีประมาณนี้เนาะก็โอเคครับผมใครชอบคลิปนี้ผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมก็อย่าลืมกระทืบไลค์ครับผมก็ขอบคุณที่ร่วมผมก็โอเคครับ